หายใจเข้าลึกๆ แล้วหายใจออกอย่างปราณีต ทำตัวให้เบาสบาย ทำตัวให้เปี่ยมไปด้วยความสุข ใบหน้าของเรามีแต่รอยยิ้ม มีแต่ความสดใส แล้วกล่าวกับตัวเอง อวยพรให้กับตัวเองว่า ตอนนี้ ณ เวลานี้ ฉันคือความสุข ฉันคือมหาสมุทรแห่งความสงบ ฉันคือมหาสมุทรแห่งความรัก และฉันคือมหาสมุทรแห่งปัญญา ฉัน มีกระแส แห่งความสุขและกระแสแห่งความมั่งคั่งไหลเวียนไปทั่วเรือนร่าง ปั่นพลังงาน ที่เปี่ยมไปด้วยความรัก พลังงานที่เปี่ยมไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ มั่งคั่ง มีเงินมากมายไหลหลั่งไหลเข้ามาหาตัวฉันอย่างเรียบง่าย ความร่ำรวย ความสำเร็จ เกิดขึ้นกับตัวฉันแล้ว และเกิดขึ้นอย่างเรียบง่าย ฉัน คือมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ฉันคือความรัก ฉันคือคนที่มีสุขภาพที่แข็งแรง ฉันมีหัวใจที่งดงาม และมีจิตใจที่บริสุทธิ์คอยนำทาง ชี้นำในการดำรงชีวิตให้กับตัวฉัน ฉันมีครอบครัวที่น่ารัก ฉันมีความรักที่ยอดเยี่ยม ความรักที่ช่วยเกื้อหนุน หนุนนำกัน และเข้าอกเข้าใจกัน ความรัก ที่มีแต่ความงดงามเข้ามา มีแต่รอยยิ้ม มีแต่เสียงหัวเราะ คนในครอบครัวของฉันทุกคน ไม่ว่าจะเป็นลูก เป็นสามี เป็นภรรยา เป็นพ่อแม่ เป็นญาติพี่น้อง ทุกคนก็เปลี่ยนไปด้วยความรัก ทุกคนล้วนมีจิตใจที่บริสุทธิ์ มีจิตใจที่งดงาม เป็นความสุขในตัวของตัวเอง และเป็นความรักในตัวของตัวเอง ทุกคนมีกระแสพลังงานที่เปลี่ยนไปด้วยความงดงามและความดีงาม มากล้นและแผ่ขยายไปให้กับคนในครอบครัวด้วยเช่นกัน เราต่างแลกเปลี่ยนพลังงานดีๆให้แก่กันและกัน บ้านของฉันจึงเป็นบ้านแห่งความสุข จึงเป็นบ้านแห่งความมั่งคั่ง บ้านของฉันมีพลังงานดีๆ มีพลังงานที่ยอดเยี่ยม จึงทำให้บ้านของฉันเป็นบ้านที่ร่ำรวย บ้านแห่งการโชคดี ใครที่ได้อยู่บ้านหลังนี้ก็จะพบแต่ความสุข ความเจริญ ความโชคดี และความอบอุ่นภายใน